สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเจอกันอีกแล้วกับหำเปียกซาวด์คอกซิ่งไทยแลนด์นะครับเพื่อนๆวันนี้ มาโหลดของอาหารทะเลครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาโหลดของเป็นอาหารทะเลนะครับผม อาหารทะเลแช่แข็งก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ ชั้นนี้ก็จะเป็นพรมนะครับผม พรม แล้วก็ ผ้ายาง EVA นะเพื่อนๆแล้วก็ ผ้าใบหนังผ้าใบ 100% ของเรานี่เองนะครับผมส่วนการคุมนะครับผมการคุมจะเป็นการคุม3ชั้นนะเพื่อนๆคุม3ชั้น นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปีนขึ้นคอกก่อนนะครับ นี่ก็ออกมาแล้วครับเพื่อนๆนี่ก็เป็น อันนี้ก็เป็นปลาหมึกนะครับผมอันนี้ก็เป็นปลาหมึกนะครับเนี่ยครับภายในรถก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็3ชั้น กันความเย็นนะเพื่อนๆ ครับผมอันนี้คนงานก็กำลังขึ้นของให้นะเพื่อนๆ กระสอบไอ้เขียวๆเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ22โลนะครับ กระสอบนี้น่าจะอยู่ประมาณ22โลเดี๋ยวจะพาดูข้างในกระสอบนะครับผมว่า เป็นปลาหมึกแบบไหนนะครับเดี๋ยวจะพาดูข้างในกระสอบ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพามาดู หมึกนะครับ ข้างในกระสอบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมเพื่อนๆนี่คือ หัวหมึก กระดองแช่แข็งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็ รายการต่อไปก็เดี๋ยวเป็นปลาทูนะครับเดี๋ยวมาดูปลาทูนะครับ ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นรายการปลาทูนะครับผมปลาทูเดี๋ยว จะพามาดูนะว่าปลาทูอ่ะ มันอยู่แบบไหนอยู่ยังไงนะครับเพื่อนๆ แกะตรงนี้ดูกันแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวพามาแกะดูปลาทูนะครับ นี่ครับผมปลาทูที่ เราซื้อตามตลาดนัดนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่คือรายการปลาทูนะครับผม ส่วนคนงานก็ ยกขึ้นให้นะครับ ก็เลี้ยงแบบสวยสดงดงามนะครับเพื่อนๆ อันนี้ได้2รายการแล้วนะเพื่อนๆอันนี้เป็น ปลาทูไซส์12 15นะครับผมแล้วก็หัวหมึกนะครับผมเดี๋ยวก็มีอีกรายการหนึ่งนะครับ ครับผมเพื่อนๆอันนี้ผมก็ได้ขึ้นมา3ไซส์แล้วนะครับผมก็อีกไซส์หนึ่งก็เป็น14 15อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ยังไม่เต็มนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปโหลดอีกที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวขอ เก็บผ้าเข้ามุมก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บผ้าก่อน เพราะว่าปลาทูมันละลายไปครับผมเราต้อง จะย้ายที่จะย้ายห้องเย็นโหลดทุกครั้งนะครับผมต้อง คลุมผ้านวมไว้ให้ดีนะครับผมหรือว่า คลุมพรมไว้นะครับผมเพื่อกันอากาศกันความเย็นออก นะครับ ก็ปิดไว้นะเพื่อนๆเดี๋ยวความเย็นออกนะครับ ปิดไว้ปิดให้มิดครับผม ก็ปิดข้างนะครับปิดหน้าปิดหลังนะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปโหลดอีกห้องเย็นหนึ่งนะครับผมตอนนี้ขออนุญาตเก็บผ้าก่อนนะครับ ครับผมอันนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งห้องเย็นแล้วนะครับผมขึ้นเสร็จอีก ขึ้นเสร็จหนึ่งห้องเย็นแล้วนะครับผมวันนี้ <coughs> 2ห้องเย็นครับผม2ห้องเย็นงานหมูหมูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันนะครับผม สำหรับห้องเย็นนี้น้ำหนักเบิก น้ำหนักเนื้ออยู่ที่ 2 ตันนะเพื่อนๆเอาพาเพื่อนๆไปดู น้ำหนักรวมรถนะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูน้ำหนักรวมรถว่า น้ำหนักรวมรถจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับผมเพื่อนๆน้ำหนักรวมรถจะอยู่ที่ประมาณ4 ตัน 700นะครับผมหรือ 4,700 กิโลกรัมนะครับ ก็ได้ตั๋วแล้วก็ ออกเดินทางไปยัน ห้องเย็นอีกหนึ่งห้องเย็นนะครับผมแล้วก็จะออกเดินทางนะครับผมสำหรับวันนี้ เดินทางไปที่ สำหรับวันนี้เดินทางไปที่จังหวัดอุดรนะครับผม จังหวัดอุดรธานีนะเพื่อนๆ ข่อยก็บอกคำว่าเพื่อนๆนี้ ประมาณ 200 300 เทื่อเลย <laughs> พี่น้อง ขำๆกันไปหัวหน้าเอ้ย อ่ะ อีกหนึ่งห้องเย็นครับผม อีกหนึ่งห้องเย็นนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงจุดรับของนะครับผมเป็นห้องเย็นที่2สำหรับวันนี้นะครับผม ก็ไปยื่นตั๋วแล้วเรียบร้อยนะครับผมรอเบิกนะครับผมรอเรียกเข้าช่องนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยมีรถนะครับผมวันอาทิตย์รถน้อยหน่อยนะครับผม วันนี้วันอาทิตย์รถน้อยหน่อยนะครับผมนี่ก็รถผมก็ได้จอดรอ ตรงฝั่งนี้นะครับผม สำหรับพ่อค้าแม่ขายท่านใดนะครับผมต้องการรถขนส่งอาหารทะเล นะครับผมติดต่อพวกเราได้นะครับผม นัทนิชาขนส่งนะครับผม สำหรับผมเบอร์07นะครับผม สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 061 076 9543 นะครับผมกับลูกพี่พลนะครับผม กับทีมงานขนส่งอาหารทะเลแช่แข็งนัทนิชาขนส่งนะครับ
รถหมายเลขทะเบียนบใบไม้ฉอชิง9115กรุณาขยับรถเข้าช่อง11ด้วยค่ะ
ครับผมก็ รอเรียกคิวแล้วนะครับผมบอใบไม้ชอฉิง9115สำหรับ <laughs> รถหำเปียกซาวของเรานะครับผมเข้าช่อง11นะครับผมก็เดี๋ยว เข้าช่องเลยก็แล้วกันนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์รถไม่เยอะนะครับ ก็รอคิวไม่นานเท่าไหร่นะครับผมรอคิวแป๊บเดียวนะครับ รอคิวไม่นานวันนี้วันอาทิตย์รถน้อย ช่อง11ถอยตรงบอลแล้วหัวหน้า ไอ้ แต่เราไปทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วเราถอยไม่ตรงไม่ได้นะ ถอยเข้าช่องแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอโหลดสินค้ากันนะครับผม มาแล้วครับผมของออกมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็น ปลาทูที่เราขึ้นมานะครับอันนี้ผมก็ได้มาขึ้น ปลาหมึก เพิ่มนะครับผม อันนี้เป็น ปลาหมึกแช่แข็งนะเพื่อนๆแข็งไม่แข็งลองฟังเสียงดูนะครับแข็งไม่แข็งลองฟังเสียงดู นี่นะครับผมปลาหมึกแช่แข็งนะครับ ก็ มีปลาหมึกแล้วก็มีปูนะ ห้องเย็นที่2ปลาหมึกแล้วก็ปูนะครับ นี่ก็ออกมาอีกหนึ่งเลนแล้วนะครับผมสำหรับปลาหมึก น้ำหนักก็อยู่ที่ตัน 5นะครับ นี่ครับผม ปลาหมึกนะเพื่อนๆปลาหมึกอาเจนแช่แข็งนะครับผม อันนี้ก็เป็นปลาหมึกอาเจนแช่แข็งนะครับ วันนี้น่าจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆวันนี้น่าจะไม่สูงเท่าไหร่ เพราะปกติอาหารทะเลผมจะบรรทุก ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ นี่ก็ เป็นปูม้านะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ เป็นปูม้านะครับผมสำหรับรายการสุดท้ายเป็นปูม้านะครับผมส่วนปูม้านะครับผมจะแกะดูนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูปูม้ากันนะครับผมแกะดูปูม้านะครับ เพราะว่าปูม้านี่ ถ้า ปูเหลืองเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าปูมันเหลืองมันจะ ใช้ไม่ได้เลยนะ เอาไปก็ โดน แม่ค้าด่าโดนเจ๊ด่า นะครับ เดี๋ยวแกะดูปูม้ากันเพื่อนๆ
รถหมายเลขทะเบียนขอไข่หอหีบ2889 กรุณาขยับรถเข้าช่อง9ด้วยค่ะ รถหมายเลขทะเบียน
นี่ครับผมปูม้ามาแล้วจ้า นี่คือปูม้านะครับ ปูม้าที่ยำมันแหละเพื่อนๆ นี่ก็ไม่เหลืองนะดูท้องมันนะครับแต่ถ้าท้องมันเหลืองใช้ไม่ได้ครับ ท้องเหลืองใช้ไม่ได้ครับผม ตรงนี้ก็โอเคครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับปูม้า60ลัง วันนี้ครับปูม้า60ลังนะครับ อันนี้ก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นไปตามที่คาดนะครับผมไม่สูงครับวันนี้ไม่สูง ปู60ลังนะครับผมไม่สูงนะวันนี้ปกติเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆสูงเร็วเลย เดี๋ยวผมขอคุมผ้าก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูน้ำหนักรวมนะครับว่าน้ำหนักรวมรถของผมในเที่ยวนี้ จะอยู่ประมาณกี่ตันนะเพื่อนๆสำหรับออเดอร์ของวันนี้ก็อยู่ที่4ตันนะครับ ออเดอร์ก็อยู่ที่4ตันแต่ น้ำหนักยังไม่รวมกล่อง ยังไม่รวมกล่องนะเพื่อนๆ ก็ผมก็คาดไว้สักประมาณสัก น้ำหนักรถผมหนักอยู่2ตัน5นะน้ำหนักรถผมหนักอยู่2ตัน5ผมก็ บวกอีก4ตันก็ประมาณ6ตัน5แต่ผมคิดไว้น่าจะอยู่ประมาณ6ตัน8ถึง6ตัน9นะครับผม 6,800 กิโลถึง 6,900 กิโลนะครับเดี๋ยว ผมคุมผ้าก่อนนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูน้ำหนักรวมรถกันนะครับ ครับผมขึ้นเสร็จคุมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็คุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยว จะพาเพื่อนๆมาชั่งน้ำหนักดูน้ำหนักรวมนะครับผม กับ ทรงรถประมาณนี้ของประมาณนี้ส่วนสูงประมาณนี้ นะครับเพื่อนๆว่าน้ำหนัก จะหนักไหมนะครับผมอย่า บอกเลยนะเพื่อนๆ รถคอกนะรถคอกอย่าไปดูที่ ของเยอะของน้อยนะ บางคันอ่ะบรรทุกของมานิดเดียวนะครับผมน้ำหนัก5ตัน6ตันนะ อย่างของผมใส่ไม่สูงรอบนี้ผมคิดว่าจะอยู่ประมาณน้ำหนักรวมรถนะ อยู่ประมาณ6ตัน9อะ ตีไปเลยประมาณ6ตัน9จะถึงหรือเปล่าเดี๋ยวมาชมกัน ขึ้นตาชั่งแล้วครับ เนี่ยเพื่อนๆน้ำหนัก 6 ตัน 820 กิโล รวมคน กับของน้อยๆนะครับผม เพื่อนๆคิดว่าหนักไหม คิดว่าหนักไหมครับ ผมคิดว่าหนักนะ กับของแค่นี้เอง เดี๋ยวเจอกันใน EP ที่ 2 EP เดินทางนะครับผม สำหรับ ขนส่งอาหารทะเล EP แรก ก็มีให้เพื่อนๆรับชมเพียงเท่านี้แหละครับผม เจอกันใน EP ที่ 2 กับการเดินทางนะครับผม